สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเครื่องมือช่างก็จะมารีวิวสว่านไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ STR รุ่น 95 โวลต์ใช้งานหนักมอเตอร์ใหญ่นะครับ และตัวนี้จะเป็นรุ่นปรับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง 3 ระบบนะครับ สามารถยิงสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กได้นะครับผม และเจาะปูนได้ และที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 2 in 1 นอกจากการใช้งานเจาะของสว่านไร้สายแล้วนะครับ สามารถแปลงเป็นเครื่องขัดสีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันโปรดของคุณลูกค้าก็ได้ หรือว่ามีใบขัดกระดาษทรายแปะแทน ไปขัดไม้ขัดเหล็กก็ได้นะครับ กับอุปกรณ์การใช้งานตามกล่องที่ได้เห็นเลยนะครับ เป็นชุด BOXSET มีให้จัดเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม เป็นรุ่นกระเป๋าใหญ่ ส่วนราคาสินค้านะครับ ตัวนี้ช่วงเปิดตัวทางร้านเราจะคิดแค่ 1,450 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสว่านไร้สายของ STR รุ่น 2 in 1 เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับดูจากด้านล่างก่อน ของเขาก็จะมีเชือกไว้รัดข้อมือนะครับ เวลาทำงานขึ้นที่สูง สว่านไร้สายของเราก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ผม slow ได้ตามน้ำหนักมือเรานะครับพืดช้าๆ slow นะครับ ถ้ากดด้านนี้ก็จะเป็นหมุนซ้าย กดอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหมุนขวานะครับ ตรงนี้จะมีไฟ LED ส่องสว่าง เวลาทำงานที่มืดนะครับผม นะครับผม ส่วนด้านบนก็จะเป็นรอบเร็วรอบช้านะครับ อย่างเช่นผมดันไปข้างบนเบอร์ 2 ก็จะเป็นรอบเร็ว ดันมาข้างล่างเบอร์ 1 ก็จะเป็นรอบช้านะครับ ปรับได้ทั้งรอบเร็วรอบช้าตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับที่ว่าบอกตอนต้นเป็นรุ่น 3 ระบบนะครับ ก็คือจะมีระบบสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กและเจาะปูระบบกระแทกนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเป็นรูปสกรูนะครับ ใช้สำหรับยิงสกรูจะมีค่าแรงหน่วงตรงนี้นะครับ ผมค่าแรงหน่วงมีตั้งแต่ เบอร์ 1 จนถึง 18 นะครับผม แล้วที่พิเศษตัวนี้สว่านแบตของเราจะเป็นรุ่นมอเตอร์ใหญ่นะครับ สามารถทนแรงหน่วงได้ถึงเบอร์ 18 โดยไม่น็อกดับนะครับ สว่านแบตที่ดีนะครับผมต้องสามารถทนแรงหน่วงได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ เห็นไหมครับ ไม่น็อกดับไปนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไปยิงสกรูน็อตแข็งๆอะไรได้สบายเลยนะครับผม ส่วนล็อกที่ 2 จะตัดระบบสกรูออกที่เป็นรูปดอกสว่าน ก็จะใช้สำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับผม ส่วนล็อกที่ 3 นะครับ เป็นรูปค้อนใช้สำหรับเจาะปูนนะครับผม เนี่ยฮะมันจะมีระบบกระแทกเหมือนพวกสว่านโรตารี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบลองเจาะปูนดูนะครับผมทดสอบไปทาบตัวเครื่อง และการทดสอบของเรานะครับ จะใช้ดอกเบอร์3/8 ขนาดเท่าหัว3 หุน 10 มิลเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ดอกเล็กนะครับ ดูประสิทธิภาพตัวเครื่องของเขา เดี๋ยวลองเจาะกำแพงปูนดูนะครับผม เห็นไหมครับแรงมากเลยนะครับไม่ต้องง้อสว่านไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่ของแถมกันนะครับในชุด box set ที่จะแถมให้เต็มเลยนะครับผม เริ่มจากตรงนี้จะมีโครงเลื่อยนะครับผมใช้ตัดไม้ตัดเหล็กแล้วก็จะมีลูกบล็อกเล็กนะครับไล่ไซส์ให้เลยผ้าเทปดำพันสายไฟไขควงวัดไฟ ไขควงแฉกไขควงแบนคัตเตอร์ดอกยิงสกรูนะครับตามภาพที่ได้เห็นเลยนะครับผมพร้อมข้อต่อหกเหลี่ยมนะครับไขควงตัวเล็กทั้งหมด4ตัวนะครับผมมีทั้งแฉกทั้งแบนนะครับ ใบพายคว้านไม้มี2อัน ดอกเจาะไม้มีให้3ดอกเจาะเหล็ก2ดอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยด้านล่าง มีคีมปากจิ้งจกอันนึงแล้วก็คีมปากใหญ่อันนึงนะครับ ประแจเลื่อนนะครับมีให้พร้อมเลยนะครับผม ค้อนก็มีให้นะครับ แล้วก็จะมีตลับเมตรขนาด3เมตร มีปุ๊กเจาะให้นะครับผม นี่คืออะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ทางร้านเราจะแถมถ่าน 95 โวลต์ให้2ก้อนไว้สลับการใช้เลยนะครับ และที่พิเศษที่แถมเข้ามาเป็นชุดแปรงนะครับแป้นขัดสีตุ๊กแกนะครับผมเป็นแป้นตัวนี้เช่นเราต่อเข้าลักษณะอย่างนี้นะครับผม คุณลูกค้าก็สามารถเอากระดาษทรายมาแปะ ที่เราแถมให้เอาไปขัดไม้ขัดเหล็กก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเราแปะผ้าตัวนี้ผ้าขัดสีนะครับ ก็สามารถเอาไปขัดสีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันโปรดคุณลูกค้าได้เลยนะครับเหมือนที่ผมต่อไว้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะลองขัดอย่างนี้นะครับผมเช่นเราหาน้ำยามาปุ๊บเราก็ป้ายแล้วถูแล้วเราก็ขัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับผมจะขัดรอบเร็วรอบช้าสโลว์ได้ตามมือเรานะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ถือว่าคุ้มครับตัวเดียวตอบโจทย์ครบวงจร โอเคครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับสว่านไร้สาย STR ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ